โอ้โห แล้วจะต้องเล่นนานแค่ไหนกว่าจะได้ skin คะเนี่ยสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cindry999 อีกครั้งหนึ่งนะคะสืบเนื่องจาก EP ที่แล้วที่ซินดี้ทำการเจิม M6 ในเกม Mobile Legends เพราะอยากได้ skin ของคอร์ดนะคะ สีแดงอันสวยๆ อันเนี้ยแต่ว่าจะต้องเล่นไปเรื่อยๆ เพื่อสะสมแต้มให้ได้ถึงเลเวล 75 และแบบว่าซินดี้เพิ่งกลับมาเล่นน่ะจะเก็บสะสมทันไหมเนี่ยซินดี้ก็เลยปิ๊งไอเดีย ว่าเราจะมาทำคอนเทนต์เล่นเก็บสะสมแต้มให้ไปถึงเลเวล 75 ละกัน ซึ่งตอนนี้เลเวลเท่าไหร่คะเลเวล 11 ค่ะหนทางยังอีกยาวไกล แต่ว่าซินดี้มันก็ขอสู้สุดใจเพื่อให้ได้ skin คอร์ดมาครอบครองนะคะงั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงไปลุยกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มากับ member อีกทั้ง 4 ท่านนะคะ ขออนุญาตเล่นพี่เกรนเจอร์อีกครั้งหนึ่งก็คือว่าติดใจจากคลิปที่แล้วไงคือตัวมันเล่นสนุกจริงๆ แต่ว่าตาเนี้ยนะ ขอโยกไปเล่นเลนข้างบ้างละกันนะคะ เลน M แล้วความที่บัตรเช่า skin เยอะมากนะคะ ก็เลยต้องใช้สักหน่อยค่ะเดี๋ยวมันบูด แล้วคือเนียนมากอยู่กับสังคมไฮโซสุดๆนะคะ ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าเราใช้ skin เช่า ไปลุยกันเลยค่ะ นี่เอาจริงตั้งแต่มาลองเล่น Mobile Legends นะบอกเลยว่าปกติแล้วเลนเงินเนี่ยซินดี้ไม่ค่อยอยากจะมาเยี่ยมเยือนเท่าไหร่ละค่ะ เพราะว่ามันเล่นยากไหนตัวจะบาง damage ก็มาช้า แถมไอ้พวก Assassin Fighter เกมเนี้ยดุมากคือแบบยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอะซิ่งผ่านหน้าไปทีก็มีวูบแล้วก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้นะวงในเขาเมาส์กันมาว่าตัวเกมเขาแอบปรับไอเทมมาใหม่ เอาใจ main carry กันหน่อยนะคะ ตอนนี้คนก็เลยหันมาเล่น carry กันมากขึ้นซินดี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่หันมาจับ carry เนี่ยก็เพราะว่าพี่เกนเจอร์เลย แล้วตอนนี้ซินดี้ and the gang ก็พยายามที่จะเอาป้อมบนกันแต่ว่าลิเลียทีมตรงข้ามก็พยายามจะมาแจกจ่ายชานมไข่มุกขออนุญาตนะคะ ตอนนี้งดหวาน ตัวอะไรไม่รู้นะคะ กิ้งยิงกิ้งยิงนี่จะล่างหงายท้อง แล้วพี่กล้ามโตกระโดดมาย่ำกระแหม่มก็ขอ flicker ไปตั้งหลักก่อนหนึ่งที แล้วก็ใครฟรีอยู่ตรงนี้แบบว่าไม่มีใครเห็น บอกเลยว่าตัวซินดี้มันพริ้วมากนะคะ เข้าถึงยากสุดๆ แถม skill ก็แรงแถมรัวแถมไกลอีกต่างหากแล้วทุกคนคิดว่า carry ตัวไหนเนี่ยโหดที่สุดในเกม Mobile Legends ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะ แต่ว่าพี่บางตุยเนี่ยกระโดดมาแบบนี้เรียบร้อยสิคะพี่ไปหวานถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตดันป้อมกลางยาวๆไปเลยแล้วกันนะคะครีครี อันนี้ไม่ได้เรียกว่าล้านนะคะ เรียกว่าวีรบุรุษนะสุดท้าย <laughs> จะมาช่วยตัวปิดไฟข้างล่างนี้เจอพี่กล้ามโตพอดี ก็โดนพี่แกทักทายไปหนึ่งหมัด แต่ว่าไอตัวเรามันก็step back ถอยหลังไวพี่บางโตก็เข้าถึงตัวไม่ได้ก็เลยต้องยอมถอยไปแต่โดยดี ตอนนี้ซินดี้จะขึ้นป้อมบนแล้วก็ชนกับอีเจีย ก็ยัดไปก่อนเลย1เม็ดแบบเต็มหน้ากลิ้งหลบ ulti อีเจียอีกหนึ่งทีโอ้ยเสียงยิงประสาทใจจริงๆเลยเว้ย แล้วเกนเจอร์ซินดี้มันเกิดขนาดนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วปะไปค่ะได้เวลาล้วงโนแลนถึงในบ้านก็ยิงอัดหน้าไปเลยแบบว่าเหนือเทพ แล้วซินดี้ก็กลับมาตั้งหลักตรง L ขวาตรงนี้เจอลิเลียกำลังมาขายชานมไข่มุกพอดีก็เลยยิงทักทายแบบแกล้งๆแต่ว่าแม่นางเอาจริงไงเอาจริงกี่โมงก็บอกด้วยนะคะ ล่าสุด ulti กลับร่างไปละ ฝันดีครับเธอ เฮ้ย แล้วมาช็อตเนี้ยงงมากก็คือว่าฉันน่าจะพุ่งเข้าไปยิงใช่ปะแล้วติดซีซีขยับไม่ได้โอ้แล้วมันแรงชิบหายโอเคค่ะ <laughs> ฝันดีครับเธอ แล้วข้างหน้าซินดี้ตอนนี้มีพี่บังโตบังนะคะอาซินดี้ก็พยายามยิงเข้าไปเอาไม่ถึงตัวละสิโหยิงฟรีสปอร์ตสุดๆอะเฮ้ย 41-12 ฝั่งนู้นเล่นกันบ้างปะเนี่ยถามจริง แล้วตอนนี้พวกพี่ก็มาน็อกกันถึงหน้าบ้านแล้วมีใครยิงบ้างเอาล่วงไปก่อนเลยค่ะโนแลนสมชื่อเลยนะคะโนแลนที่แปลว่าไม่มีพื้นที่จะให้ยืนอะแล้วคลิปหมดว่ะเอาไงดีเพื่อนโอ้ my god พี่หยุด โอเคค่ะเกรนเจอร์แปลว่าไม่มีพื้นที่ให้ยืนนะคะ ขอบคุณค่ะ เย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบสบายใจ
Victory!
จบแล้วเรียบร้อยสำหรับ1ตาแรกนะคะ ไม่รู้ว่าต้องเล่นอีกกี่ตากว่าจะได้ skin ของคอร์ดอันนั้น แต่ซินดี้จะพยายามเล่นให้ได้บ่อยที่สุดละกันค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านติดตามรับชมกันต่อนะคะ ไปค่ะหลังโฆษณา Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends Bang Bang ราคาถูกคุ้มเข้าไว เติมเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมเติมก่อนจ่ายที่หลังนานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์อุ่นใจ ทีมแอดมินตอบไว และมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop จะว่าไปแล้วกด skin นี้มาก็ต้องใช้งานให้มันจุมกันหน่อยละกันนะคะ ไปค่ะไอริเทล skin ดูคาตินะคะโอเท่มาก เมื่อก่อนตอนซินดี้เป็นเด็กมหาลัยเนี่ยมีความใฝ่ฝันมากเลยนะคะ ว่าจะขี่บิ๊กไบค์ไปโรงเรียนแต่ว่าตอนนั้นไม่มีตังค่ะ แต่ถามว่าตอนนี้มีตังแล้วหรือยังก็ยังไม่ค่อยมีค่ะ <laughs> เฮ้ยแบบว่านะ เวลาที่ได้เล่น skin แล้วภาพมันขยับเนี่ยรู้สึกว่าแอบดูเป็นลูกคุณหนูลูกคุณนายเบาๆนะคะ ว่าแต่ว่าตอนนี้เจอกับเกรนเจอร์
To Mobile Legends!
ไปลุยกันเลยค่ะ เนี่ยนะอย่างน้อยเราก็มีบิ๊กไบค์ขับเล่นในเกมก็พอใจแล้วปะเปิดมาโรมมิ่งของฉันก็เข้าไปเล่นถึงหลังป้อมเลยแบบไม่กลัวเวอร์คือน่ากลัวสุดๆไปเลยอะแล้วก็เข้าไปเล่นในป้อมเขาเลยแบบว่าได้ข่าวว่าเกมนี้ป้อมเขาตีแรงนะคะแต่ว่าแรงแค่ไหนก็หยุดซินดี้ไว้ไม่ได้ และเมื่อซินดี้ได้ป้อมล่างเสร็จก็ยังคงดันเลนล่างกันยาวๆต่อ แต่เหมือนฝั่งหนูจะเริ่มวอ1เรียกวอ2นะคะ เพื่อนฝูงเนี่ยมากันเต็มแล้วซินดี้โดนเตะเรียบร้อยค่ะเป็นนีปั่นขาด <laughs> แล้วแบบว่าทีมเราคือเข้าไปเล่นกันถึงในป้อมเขาเลยแบบเวอร์มากนะคะแล้วชิคก็แวนไปยิงสองสยองขวัญและคือความเป็นจริงแล้วเราสามารถหักรถเลี้ยวมาแบบนี้ได้เลยถูกปะมีความสมจริงสุดๆไปเลยนะคะ skin เนี้ยแล้วเวลากดโหมด 5v5 มาก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่จะต้องเจอเฟนนีก็ยิงให้ร่วงคาสลิงไปเลยสิคะพี่เพราะว่ายายซินดี้มันตัวแสบอยู่แล้วจะหนีไปไหนก็เรียบร้อยค่ะพี่เคนเจอร์ลูกรักของซินดี้ไปหวาเอาเรียบร้อยภายความมั่นนะคะณจุดนี้ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าฟาดเรียบแล้วเรียบร้อยยังไงพี่โอ้ยยังจบไม่ได้อีกคลิปตีบ้านลูกตีตีเข้าไปตีอีกนิดเดียวสวย
Victory!
เฮ้ยแล้วซินดี้ว่ามันมีอะไรผิดพลาดเกี่ยวกับตัวเกมป่ะทำไมซินดี้ได้เหรียญเงินคนเดียวเลยอ่ะหูแล้วเล่นไป2ตาซินดี้ก็เลยแอบแวบมาดูว่ากดรับอะไรได้บ้างนะคะอ่ะก็กดรับไปได้มาเลเวล12แล้วอุ้ยอีกนิดเดียวเองแกเลเวล12ไป75แล้วในเกมถัดมาซินดี้ก็หยิบน้องเมลิซ่าแต่ว่าตอนนี้เจอพวกกวนตรีนะยุมหัวด้วยนะคะป้าไปดูกันเลย
Welcome to Mobile Legends!
ไปลุยกันเลยค่ะ ในตอนนี้เล่นเมลิซ่านะ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
คะคือ เคยเล่นมาประมาณ2 ตา ว่าจะมาลองหัดเล่นดูนะคะ
Smash them!
แต่ว่าทีเนี้ยคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่ได้เอา carry มาชนไงเขาเอาตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ และเนี่ยเยเฟนีก็โหนมากระแทกหน้าซินดี้ไปเลยแบบปึ้งเพียงวิปปึ้งคำสั่นปึ้งสุดๆแล้วคือยืน warp ตรงนี้ด้วยนะนี่เป็นยังไงล่ะจริงๆแล้วซินดี้ก็เล่นเกม Mobile Legends มาประมาณนึงนะคะ เรื่องการ warp การอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเรื่องปกติใช่ไหมแต่ว่ามาค่ะตาเนี้ยซินดี้ก็จะขอดราม่านิดนึงละกันนะคะ สร้างกระแสมียงยืนวงยืน warp เพื่อนมาเก็บงานให้ต่อนี่เป็นไงอิตี้นี่มันกวนตรีนะคะ ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกีกันแอบเห็น minimap เพื่อนเรากำลังไล่ต้อนวัวมาตัวหนึ่งนะคะซินดี้ก็กำลังจะมาค่ะเดินแบบชิลๆนะคะเพราะยังไงก็ตุยอยู่ดีอ่ะบอกเลยนะคะเดี๋ยวรอเมริซ่าคนนี้เกิดเดี๋ยวจะระเบิดยกทีมและเหมือนเดิมโอโจด้วยนะคะในขณะที่ซินดี้กำลังรีบเคลียร์บนเนี่ยยายเฟนนี่ก็โหดมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเพื่อนนางก็อยู่ด้วยอีกโอ้โหและ damage มันเป็นตัวต้นเกมที่แบบน่าเกลียดมากนะยายเฟนนี่เนี่ยก็เดี๋ยวเจอกันหลังเกมนะคะ we will see a good thing together แล้วยายนี้เป็นไรอ่ะเป็นมงเป็นมั่นนะคะ ก็เจอตีนคนไทยไปค่ะ OMG แผนของพี่คือทำให้ชีงงนะคะ ต้นเกมเนี่ยอาจจะโดนตบยับยับแต่ว่าหลังเกมเนี่ยเดี๋ยวได้รู้นะคะว่าพี่เกดมีจริง แล้วซินดี้อาจจะเข้าไปแจ๊แจ๊กับพี่มวยแต่ว่าเยนี่คืออาจจะมีซีนะคะอาจจะมีบทบาทเอาเข้ามาไม่ได้ดิเรียบร้อยสิคะพี่โดนใครฟรีก็ล่วงสองไปเด้มาเด้เอาจะไงดีล่ะฝั่งตรงข้ามอากาศเริ่มออกแล้วนะคะ เริ่มไม่วงไม่วาร์ปกันแล้วแต่ว่าซินดี้ไขฟรีอยู่ว่าพุ่งหนีไปไม่เป็นไรค่ะถ้าอย่างนั้นก็เคลียร์ตรงนี้ละเอ้าพี่มวยจะเข้ามารับตีนกันถึงที่เรียบร้อยสิคะพี่เอาไปหวันนะจ๊ะมีใครกล้ามาอีกไหมล่ะคำตอบก็คือไม่มี แล้วเฟนนี่ผู้มีความพยายามที่อยากจะชนะอย่างมากๆเพราะว่าวาร์ปใส่ศพซินดี้เอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าแพ้ขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรอะชามอะไรอยากก็ถ้าพี่ไม่ล้มให้แบบนี้ เห็นทีว่าพวกน้องๆก็จะรมฟรีลงไปเขินเองแทนละกันนะคะ ครีครีแล้วตอนนี้ซินดี้ก็อยู่แอลซ้ายพยายามที่จะมาเคลียร์กลางตรงนี้แล้วเฟนนี่ก็โผล่ตัวมาทันทีแบบว่าพยายามจะตบจ้วงแทงแต่ว่าติด ulti ของซินดี้ก็เลยเข้าไม่ถึงเลยต้องพุ่งหนีไปแต่เพื่อนเราตามไปเก็บงานให้ก็เลยได้มาอีกหนึ่งศพแล้วคือยายมวยพยายามที่จะแลกกันไปเลยเด้แต่ฝั่งนู้นมันก็ยังจะมั่นใจมากนะคะ นี่ยืน warp ใส่ด้วย กวนตรีแล้วซินดี้ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะไป solo Lord คนเดียวเห็นเพื่อนๆเรากำลังจะมีปากมีเสียงกันอยู่ตรงนั้นซินดี้ก็พยายามรับหน้าเข้าไปแทนแต่ว่าอาจจะมาไม่ค่อยทันเพื่อนเราก็เลยลงไปนอนเล่นบนสวรรค์แต่ตรงนี้มียายเบเนเดต้าที่พยายามจะมาฟันแบบนี้ก็น่าจะเป็นฟันโอนะคะเพราะว่าขนมเวอร์ตอนมาเล่นเกมนี้แรกๆแอบมีความสับสนอยู่นานว่าอันนี้ก็คือเต่าหรือว่าอะไรสรุปก็คือกระหล่ำปีแต่ตอนนี้ได้เวลาเอามีดโกนไปฟาดหน้ามาแล้วล่ะค่ะไปค่ะเลิกมากและยายไซคอบที่ยืน warp ฉ่ำเมื่อกี้แหมรีบวิ่งเข้าบ้านเลยนะมาเน่อุ๊บ ฝั่งตรงข้ามเริ่มมีเสียวๆกันแล้วล่ะสิอุ้ยทำไงดีอะจะแพ้ oh my god แล้วไปยืนวาร์ปใส่ศัตรู oh my god เอาเรียบร้อยเลยป้าคับพี่ bye bye นะคะ เย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบสะใจ
Victory!
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหมนะคะเดี๋ยวซินดี้จะมาเล่น Mobile Legends อีกเพราะว่าจะมาเอา skin ขอได้เลย ถ้าอยากดูคลิป Mobile Legends กันเยอะๆอีกอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อช่วยกันดัน feed และส่งกำลังใจให้กับซินดี้ด้วยนะคะและหากเพื่อนๆที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขกันนะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย